สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับครูหญิงอีกแล้วนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรายังคงเรียนในหัวข้อเดิมค่ะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงของวัตถุและวัสดุนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาทบทวนความรู้ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มทบทวนกันเลยค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะครูหญิงได้ให้ความหมายของคำว่า วัสดุและวัตถุไปแล้ว พอจะจำได้ไหมคะ วัสดุก็คือสิ่งของที่นำมาประกอบกันเป็นสิ่งของนะคะเป็นส่วนประกอบย่อยของสิ่งของต่างๆนะคะ ส่วนวัตถุนะคะ วัตถุก็คือสิ่งของที่เกิดจากการนำวัสดุตั้งแต่1ชนิดขึ้นไป มาประกอบกัน แล้วสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ อันนี้เป็นความรู้ของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม พอมาสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันว่า วัตถุเนี่ยนอกจากสามารถแยกออกมาเป็นชิ้นส่วนย่อยๆได้แล้วเนี่ย เราสามารถเอาชิ้นส่วนย่อยเหล่านั้นน่ะมาทำเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้หรือไม่นะคะ เขาบอกว่าเมื่อนำวัตถุมาแยกออกเป็นชิ้นส่วนย่อยแต่ละชิ้นแล้วนะคะ เราจะสามารถนำชิ้นส่วนย่อยเหล่านั้นเนี่ยกลับมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่นะ ไม่ใช่ชิ้นเดิม มาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ แล้วสามารถนำวัตถุชิ้นใหม่นี่แหละ ไปใช้ประโยชน์ได้อีกนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะมาเรียนกันในสัปดาห์นี้ ยกตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างนะคะสำหรับการนำวัตถุมาแยกออกเป็นชิ้นส่วนย่อย แล้วทำเป็นวัตถุชนิดใหม่นะคะ เช่นหมอนค่ะ นักเรียนรู้จักหมอนใช่ไหมหมอนที่เราใช้หนุนหัวนอนนะคะ หมอนนะคะ ถ้าเรานำมาแยกออกเป็นชิ้นส่วนย่อย นักเรียนคิดว่าหมอนทำจากอะไรบ้าง แยกออกมาได้เป็นอะไรบ้างลองแยกดูซิ ให้เวลาคิด 3 วินาที ติ๊กตัก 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 โอเคหมดเวลาครูหญิงเฉลยเลยนะคะหมอนนะคะเมื่อแยกออกมาเป็นชิ้นส่วนย่อยนะคะเป็นวัสดุย่อยก็จะได้ ส่วนแรกค่ะก็คือผ้านะคะวัสดุชนิดแรกก็คือผ้า วัสดุชนิดที่2ก็คือใยสังเคราะห์หรือนุ่นนั่นเองนะคะที่ยัดอยู่ภายในหมอนใช่ไหม และ วัสดุชิ้นที่3ก็คือเส้นด้ายนะคะเส้นด้ายที่เอามาเย็บนั่นเองนะคะเมื่อเราแยกออกเป็นชิ้นส่วนย่อยๆได้3ชนิดนี้แล้วนักเรียนลองมาช่วยครูหญิงคิดสิว่าครูหญิงจะเอาวัสดุที่แยกออกมาได้เนี่ย ไปทำเป็นวัตถุชิ้นใหม่อะไรดีที่เราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ลองคิดสิคะให้เวลา3วินาทีเหมือนเดิม ติ๊กตอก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  เฉลยค่ะ ครูหญิงจะเอาวัสดุ3อย่างนี้หรืออาจจะไม่ครบ3อย่างก็ได้นะคะเลือกมาสัก1อย่าง2อย่างหรือทั้ง3อย่าง เอามาทำอะไรดีครูหญิงนำมาทำอันนี้ค่ะ เย้ มีใครคิดเหมือนครูหญิงไหมเอ่ยนะคะครูหญิงก็เอาผ้านะคะมาตัดเป็นชิ้นส่วนต่างๆของตุ๊กตาค่ะแล้วก็ยัดใยสังเคราะห์เข้าไปนะคะแล้วก็เอาด้ายมาเย็บเชื่อมส่วนต่างๆของตุ๊กตาให้ติดกันกลายเป็นตัวตุ๊กตาผ้าค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ขั้นตอนการเปลี่ยนแปลง วัตถุนะคะโดยการแยกวัตถุออกเป็นชิ้นส่วนย่อยนะคะแล้วเอาชิ้นส่วนย่อยนั้นมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ที่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ เด็กๆพอจะเข้าใจ ประเด็นหลักของหัวข้อนี้หรือยังคะ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงวัตถุ ชนิดเดิม ให้กลายเป็นวัตถุชนิดใหม่นะคะตัวอย่างเดียวไม่พอค่ะครูหญิงยกตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะครูหญิงมีอันนี้มาให้ค่ะ ว่าวค่ะนักเรียนเคยเล่นไหมเอ่ยนะคะสมัยนี้หาเล่นยากแล้วสมัยครูหญิงนะโอ้โหเด็กๆเนาะมีพื้นที่โล่งตามท้องทุ่งนาหลังจากที่ คุณพ่อคุณแม่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วกำลังย่างเข้าสู่ฤดูหนาวก็คือช่วงนี้แหละมันจะมีลมแรงใช่ไหมลูกครูหญิงก็จะนั่งทำว่าวเลยค่ะแล้วก็ไปวิ่งว่าวนะคะให้ว่าวตัวเองเนี่ยลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าใครลอยได้ไกลได้สูงที่สุดเนาะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจในการประดิษฐ์ของเล่นเองค่ะ ว่าวชนิดนี้นะคะนักเรียนลองแยกสิคะวัตถุที่เรียกว่าว่าว เราสามารถแยกออกเป็นชิ้นส่วนย่อยที่เรียกว่าวัสดุอะไรได้บ้าง วัสดุชิ้นแรกนะคะที่เราแยกออกมาได้ นั่นก็คือเชือกค่ะ เชือกที่เราเอาไว้ดึงว่าวนั่นแหละนะคะ เอาไว้ผูกว่าวติดกับเสาติดกับ มือหรือติดกับหลังคาบ้านให้มันปลิวอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเชือกนะคะ วัสดุชิ้นที่2ที่เอามาทำว่าวก็คือไม้หรือโครงไม้นะคะ ตัวนี้จะต้องเป็นไม้ที่แบบว่ายาวเรียวนะคะ และวัสดุชิ้นที่3ที่เอามาทำว่าวก็คือตัวกระดาษค่ะ ว่าวสมัยก่อนทำจากกระดาษนะ ไม่ใช่ว่าวที่ขายตามข้างถนนสมัยนี้นะ ถ้าเป็นว่าวที่ขายตามท้องถนนสมัยนี้ที่เขาเอาไว้ผูกกับบ้านนะคะ อันนั้นจะเป็นว่าวที่ทำจากผ้านะคะ ทีนี้ลองมาช่วยครูหญิงคิดสิว่าครูหญิงจะเอาวัสดุ3อย่างนี้ไปเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือเอาไปประกอบกันใหม่ให้กลายเป็นอะไรได้บ้างที่เราสามารถทำให้มันเกิดประโยชน์ได้ ลองคิดสิคะ หมดเวลามีใครคิดเหมือนครูหญิงไหมนะ ครูหญิงจะเอา ไม้ และ เชือกค่ะ ไปทำเป็น คันธนูนั่นเองนะคะครูหญิงเอาไม้และเชือกนะคะ ไม้ที่มันเป็นแท่เป็นยาวๆเนี่ยมาผูกด้วยเชือกปลายสองปลายของไม้นะคะ ให้กลายเป็นคันธนูคันศรนั่นเองนะคะ เราก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์เป็นวัตถุชิ้นใหม่ใช่ไหมแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เห็นไหมคะอันนี้ก็เข้าสู่หลักการได้เลยโอเคค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างที่3ที่ครูหญิงยกตัวอย่างมาให้นะคะ ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ตัวอย่างที่3ค่ะครูหญิงมีอันนี้ค่ะ มีตู้เสื้อผ้าเก่าๆตู้เสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้ว ตู้เสื้อผ้าอันนี้ทำจากไม้นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าไม้ นักเรียนช่วยครูหญิงคิดสิคะ เมื่อครูหญิงแกะส่วนต่างๆของตู้เสื้อผ้าออกมาแล้วเนี่ยครูหญิงได้ส่วนประกอบย่อยๆอะไรบ้าง หรือวัสดุที่ได้เนี่ยได้อะไรบ้าง เฉลยได้เหมือนครูหญิงไหมคะ 1ก็คือได้แผ่นไม้ใช่ไหมคะ 2ก็คือได้ตะปูแล้วก็น็อตใช่ไหม ทีนี้ลองคิดช่วยครูหญิงซิครูหญิงจะเอาแผ่นไม้ที่ได้ แล้วก็ตะปูกับน็อตที่ได้เนี่ยมาทำเป็นอะไรดี มาประกอบเป็นอะไรดีที่มันเป็นวัตถุชิ้นใหม่และสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้อะค่ะ โอเคค่ะ ในที่นี้นะคะครูหญิงจะนำมาประกอบกันเป็นชั้นวางของนะคะ โดยใช้ไม้ที่เหลือนะคะ จากด้านข้างของตู้เสื้อผ้าด้านประตูของตู้เสื้อผ้าเนี่ยมาทำเป็นพื้นของชั้นวางนะคะ แล้วก็ไปหาไม้จากที่อื่น หรือถ้ามีไม้จากตู้เสื้อผ้าเหลือเนี่ย ส่วนที่เป็นฐานของตู้เสื้อผ้าเนี่ยไม้มันจะแข็งใช่ไหมครูหญิงก็จะเอามาตัดแบ่งเป็นขาของชั้นวางของค่ะ แล้วก็ยึดด้วยตะปูแล้วก็น็อตที่เราได้จากการรื้อตู้เสื้อผ้านั่นแหละนะคะ อ่ะสรุปแล้วนะคะ ความรู้ในวันนี้นะคะ เราจะต้องบอกได้ค่ะว่า วัตถุแต่ละชนิดเนี่ยเกิดจากการนำวัสดุตั้งแต่ 1 ชนิดขึ้นไป มาประกอบกันให้กลายเป็นวัตถุถูกไหมคะ และวัตถุแต่ละชนิดนะคะ สามารถแยกออกเป็นชิ้นส่วนย่อยๆได้ และที่สำคัญชิ้นส่วนย่อยๆที่แยกออกมานั้น สามารถนำมาประกอบกันเป็นวัตถุชิ้นใหม่ ที่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันนะคะ โอเค ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะสำหรับชั่วโมงนี้เนาะ จบชั่วโมงนี้นะคะ เนื้อหาสำหรับชั่วโมงนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละ ก็คือการที่เราเอาวัตถุมาแยกออกเป็นชิ้นส่วนย่อย แล้วเอาชิ้นส่วนย่อยมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่นะคะ สรุปแล้วกิจกรรมวันนี้ค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะทำลงในสมุดเท่านั้น ไม่อนุญาตให้ปริ้นนะคะ จะได้ไม่เป็นการเอาเปรียบเพื่อนเนาะ ให้นักเรียนเขียนวันที่แล้วก็ขึ้นหัวข้อค่ะ มี2ข้อด้วยกัน ข้อแรกค่ะ ให้นักเรียนวาดภาพก็ได้ หรือจะไปหาภาพจากหนังสือนิตยสาร หนังสือพิมพ์ หรือปริ้นจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ เป็นภาพสิ่งของ2ชนิดด้วยกัน แล้วเอามาติดใส่สมุดนะคะ จากนั้นบอกค่ะว่าสิ่งของนั้นคืออะไร แล้วถ้าแยกออกเป็นชิ้นส่วนย่อย ได้ชิ้นส่วนย่อยอะไรบ้าง 2สิ่งของนะคะสำหรับข้อที่1นำภาพมาติด แล้วเขียนนะคะ ว่าสิ่งนั้นคืออะไร แล้วเขียนอีกว่าแยกออกเป็นชิ้นส่วนย่อยได้อะไรบ้าง 2สิ่งของนะ ใช้การติดภาพก็ได้หรือใช้การวาดก็ได้นะคะ เสร็จแล้วทำข้อที่2ค่ะ ข้อที่2ก็จะต่อเนื่องจากข้อที่1ค่ะ ก็คือวาดภาพก็ได้ หรือหาภาพชิ้นส่วนย่อยที่เราเลือกมาจากข้อที่1น่ะ มาติดค่ะนะคะ มาติดนะคะ โดย ภาพแรกนะคะ จะเป็นภาพชิ้นส่วนย่อยที่เราเลือกมาจากข้อที่ 1 เข้าใจไหมคะ จะเป็นภาพชิ้นส่วนย่อยที่เราเลือกมาจากข้อที่ 1 และภาพที่ 2 ค่ะ ก็คือภาพวัตถุชิ้นใหม่ที่เราประกอบขึ้น ภาพวัตถุชิ้นใหม่ที่เราประกอบขึ้น ยกตัวอย่าง ข้อที่ 1 เนี่ย สมมุติว่าครูหญิงเลือกเป็น ลังไม้เก่า ภาพแรกเป็นภาพลังไม้เก่า สิ่งของครูหญิงก็จะเขียนลงไปค่ะว่าลังไม้เก่า ชิ้นส่วนย่อยก็จะมีไม้และตะปู ส่วนภาพที่ 2 ภาพที่ 2 ครูหญิงเลือกเป็นภาพ ตู้เสื้อผ้า สิ่งของครูหญิงก็จะเขียนว่าตู้เสื้อผ้า ชิ้นส่วนย่อยก็จะมีไม้และตะปูเหมือนกัน โอเค อันนี้คือเสร็จข้อที่ 1 จากนั้นพอมาข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ภาพแรกชิ้นส่วนย่อยที่เลือกมาจากข้อที่ 1 ครูหญิงก็จะเลือกเอาเป็นไม้ และตะปู ครูหญิงก็จะวาดภาพไม้กับตะปู โอเคไหมคะ เสร็จแล้ว วัตถุชิ้นใหม่ที่ประกอบขึ้น ครูหญิงก็จะประกอบขึ้นเป็นชั้นวางของ หรือ ประกอบขึ้นเป็นเก้าอี้อย่างเงี้ยค่ะ ครูหญิงก็จะหาภาพเก้าอี้มาติด ไม่อยากวาดรูป อาจจะวาดแค่ตรงชิ้นส่วนย่อย พอจะเข้าใจไหมคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ค่อนข้างเยอะหน่อยเนาะ ถ้าเอาให้ง่ายจริงๆนะ ใช้การวาดภาพค่ะ จะได้รวดเร็วที่สุดนะคะ จะได้รวดเร็วที่สุดเนาะ เสร็จแล้วถ่ายรูปผลงานตัวเองใส่ไม่ต้องใส่ชื่อเนาะ เพราะว่าใน Google Drive ของแต่ละห้องเนี่ยจะมีชื่อของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ถ่ายภาพแล้วส่งใน Google Drive ของห้องของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวครูหญิงจะเข้าไปตรวจและให้คะแนนค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะครูหญิงฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูหญิงมีกิจกรรมให้ทำแล้วเดี๋ยวจะแจ้งล่วงหน้านะคะ ว่านักเรียนจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง คอยติดตาม ข่าวสารในไลน์กลุ่มของห้องของตัวเองดีๆนะคะ ว่าครูหญิงให้เตรียมอุปกรณ์อะไร แล้วจะพาทำกิจกรรมอะไรค่ะสำหรับชั่วโมงนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ